จะเอาไปไว้น้าคนละ
นะคะ
ไปไว้หลงรอทาง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอนะคะค่ะ
อันนี้หนูเคยดูอะค่ะ
จ้า
ดูรูปนาโบค่ะ
วัน มื้อนี้อยู่กับคอก
หนู
ป้าไหวเนาะค่ะป้าแท้ๆนี่แหละค่ะ
เคยดู นาโบทำเขาเรื่องสีในโทรศัพท์ยายจ๋า
ใช่ ใช่ค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวนะคะมาเบิ่งงัวอยู่คอกป้าเพิ่นเนาะค่ะไอ มีจักโตป้าตอนเนี้ย
ไอ้สี่ตัว
มีสี่โตปะนะคะมีทั้งเบิดสี่โตเนาะค่ะ เบิ่งไอ้ งัวแดงค่ะ คอกป่ามีแต่งัวแดงมีแต่โตใหญ่ๆพุ่นนะค่ะ มีแต่ตัวโตๆมีแต่โตใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ ตัวนี้ป้าได้เขาคอกมาตอนนั้นจะคะแนน ได้มาเท่าไหร่ค่ะ ตัวเนี้ย
นั่นแหละเดี๋ยวตาก็ตกใจ
หมายถึงว่าได้มาจากหมื่นนะตอนซื้อน่ะ ตัวนี้60,000ตอนนั้นเขาซื้องัวได้ลูกมาได้เนาะตัวเนี่ย ซื้องัวได้ลูกตอนนั้นจักเดือนป่ะ
ห้า
5 เดือนตอนนั้นท้อง5 เดือนได้มาราคา60,000บาทนะค่ะพี่น้อง งัวจากลูกแล้วป่ะ
หัวเขาดอกคนว่าลูกสองนี่แหละเนาะ
ลูกสองบาทนะค่ะ ตัวนี้หางใหญ่นะคะสีแดง ตอนซื้อมา60คะแนนค่ะ หรือว่า60,000เนาะค่ะ งัวสองลูก สองลูกคือตัวนี้ได้เนาะป่าคือผูน้อยเขานี่ได้เนาะผูน้อยเนื้อหนังมังสาอย่างดีเลยค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ตัวนี้60คะแนนตอนได้มาป้าเลี้ยงจักเดือนแล้ว
เพิ่นนั่น ลูกมันก็ออกมาลูกมันอยู่4 เดือนนี่
4 เดือนซื้อมา กะประมาณ สิเกือบปี6 เดือน มาอยู่น้ำเฮา3 เดือน
มีคน
7 เดือนเนาะ
ตอนซื้อมาเพิ่นให้สองเดือนเพิ่นมาให้หมื่นนั่น
เออ อืม
ป้าว่า
ตอนซื้อมาเนาะค่ะแมนแมนงัวแดงมีราคาเนาะค่ะเพราะป่าเราซื้อมาปุ๊บงัวแดงมีราคาเลยค่ะ ตัวนี้สูงประมาณ150ได้เนาะค่ะ150กว่าเลยค่ะ ตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้สูงประมาณ150กว่าเลยค่ะ155 ได้เนาะค่ะพี่น้อง
บ่เห็นแต่ไม่ใช่กล้องเดี๋ยวนี้บ่ได้เห็นแต่โอ้ยงามงามแต่
ค่ะ แมน
งามอยู่
คือตอนได้มานี่ ตอนนั้นงัวแดงกำลังสิเป็นราคาค่ะ ได้มา60คะแนนค่ะ เอามาเลี้ยง2 เดือนเนาะค่ะ เพิ่นมาให้เลย70เพิ่นมาให้เลย80เป็นบ่ป่าตัวเนี้ยตัวนี้เด้
ต้องสองตัวเลยแหละบ่ได้ได้
อ๋อทั้งสองตัวเลยแม่นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ คือท้องตอนนั้นมันท้องอะค่ะท้องตอนซื้อมานี่ท้อง5 เดือน ซื้อมา60เนาะตอน5 เดือนน่ะ
เพิ่นให้
บอตอนซื้อเขาคอกมาก่อน
ก็คือครอบตัวนี้ห้าตัวนี้สาม
อ๋อ ตัวนี้5 เดือน ตัวนั้นฟังนั่น3 เดือนเนาะค่ะ พี่น้องตอนซื้อมานี่ 60คะแนนทั้งสองตัว 60ซ้ำกันเลยแม่นบ่ตอนซื้อมา ตอนซื้อมา60เนาะค่ะ แต่ว่ามาเลี้ยงได้2 เดือนค่ะ เพิ่นมาให้70เลยค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ใหญ่ทั้งสอง
80
มาให้80อะนะค่ะ
มาตอนนี้
มาให้80เลยนะค่ะเนี่ยค่ะเพราะว่าแม่แดงใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่า
สูง 155ได้เลยค่ะ อืม
เสียคนนี้เพิ่น เอาจัก เพิ่นว่าเพิ่นให้บ่จักเท่าใดก็ได้80นะ ให้เลี้ยงนม
เนี่ยค่ะ เพิ่นมาให้เลยค่ะ ซื้อมาแป๊บเดียวเขามาให้นะคะ80คะแนนเนี่ยค่ะ ตอนนี้มันออกลูกผูค่ะ ลูกผูแข้งขาย่างแง่เลยค่ะ พี่น้องว่าฟังนี่มืด ฝนสิตกแล้วค่ะ ฝนกำลังสิตก
เปิดไฟบ่
เนี่ยค่ะ
เปิดโทรศัพท์
เออป้าเปิดไฟก็ได้ เนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ้งแม่ใหญ่แห้งเนาะค่ะแม่ย่างใหญ่แข้งขาเขาย่างใหญ่เลยค่ะ155ได้ค่ะ ความสูงสองตัวนี้คุณนะคะ ตัวนี้ก็ใหญ่คือกันค่ะ ลูกผูทั้งสองเลยค่ะ ลูกผูทั้งสองเลยพี่น้อง เนี่ยค่ะ แข้งขาใหญ่แห้ง อันนี้งัวอยู่คอกป้าเนาะค่ะ ซื้อมา60เลี้ยง2 เดือนเพิ่นให้80มานะค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่ามันแม่แดงหางใหญ่แห้งคือช่วงนั้นงัวแดงกำลังเป็นราคาเนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่งพุ่นอ่ะ
โอ้ความนั้นเนี่ยเวลาจะเรียกมัน
เออ
โอ้ทุกทีแล้ว
งัวเชื่องมานะค่ะงัวเชื่องแต่ว่าป้าเพิ่นบ่ทันขายเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าสิเอาผูน้อยออกอยู่แม่นบ่ป้าหายานมหาจังใดอ่ะ เอาออกอยู่แม่นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่น้อง เป็นตาเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงดีดีค่ะ เบิ้งเบิ้งเนื้อหนังมังสาเขา อันนี้ได้4 เดือนได้นี่ผูน้อยตัวนี้ได้4 เดือนพุ่นนะค่ะ เบิ้งกล้ามเนื้อเขา เบิ้งสันหลังเขาเปเอ็ดเปดค่ะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วว่าเลี้ยงอีกจักน้อยป้าว่าเลี้ยงอีกจักน้อยพอยานมก็สิเอาออกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะพุ่นน่ะตัวย่างใหญ่เลยค่ะ ตัวเนี้ยเบิ้งแข้งขาเขา ค่ะ ออกลูกกระทบบามันแล้วเนาะค่ะนี่ตัวนี้ออกลูกกระทบบามันแบบชัดเจนเลยค่ะ แต่ว่าตัวฝั่งนี้สิออกลูกกระทบบาซินอยู่สิบ่ทันได้ออกเป็นบามันปานใดนะคะหูเขาสิยาวอยู่นิดนึง แต่ว่าตัวเนี่ยค่ะ ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ฝั่งนี้แม่มันสิเป็นลูกกระทบฮินดูอยู่เด้เนาะป้าฝั่งนี้ลูกกระทบฮินดูบาซินอยู่เนี่ยค่ะ ลูกเขาก็บ่ทันได้ออกบามันปานใดเนาะฝั่งนี้
แต่มันขาไงแห้งแค่เป็น
เนี่ยค่ะ เออแม่นแต่ว่าแข้งขาย่างใหญ่แม่มันใหญ่กว่าแฮงตัวนี้หางมันใหญ่กว่าแฮงเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะปีแล้วนะ
ตัวนี้ลูกเท่าใดเนี่ยป้าตัวนี้ลูกได้แล้ว
2 เดือนนะได้2 เดือน
ลูกได้พูดอะค่ะเบิ้งพี่น้องเบิ้งลูกได้2 เดือน ตัวบักใหญ่เลยค่ะ ลูกได้2 เดือน แข้งขาโอ้มันสูงซ้ำเขาเหรอตัวเนี่ยมันเกิด
สูงเขาขามันใหญ่แห้งมันเป็นใหญ่แห้งขาใหญ่แห้ง
จังหวะค่ะ ไอ ตัวเนี่ยค่ะ ตัวนี้เกิดหลังตัวนี้ได้พี่น้องเนี่ยค่ะ ตัวเนี่ย เกิดหลังตัวนี้จ้ะแต่ว่าความสูงซ้ำเขาแต่กล้ามเนื้อบ่ทันได้ซ้ำเขาเด้อค่ะ
แต่ขาใหญ่แท้
แต่ว่าฝั่งนี้นี่แม่เขาสิเป็นลูกกระทบฮินดูบาซินอยู่ ลูกเขาก็เลยบ่ทันได้ออกบามันปานใดเนาะแต่ว่าฝั่งนี้นี่ออกบามันแล้วค่ะนี่ผู้น้อยฝั่งนี้ออกบามันแล้ว เนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งหน้าตาเขา พุ่นนะคะ เออ ตอนนี้ห้องเท่าใดป้าราคาห้องอ่ะ ห้องเบิ่ง
โอ้ยยังสั่งว่าเป็น
<laughs> ห้องบ่เป็นปะนะค่ะ ห้องบ่เป็น
ว่าเลี้ยงอยู่เนาะ
เออป้าเราเลี้ยงอยู่เราบ่ทันได้ว่าสิขายเราก็เลยบ่ทันได้ห้องเนาะค่ะ เนี่ยพี่น้อง แต่ว่าตอนได้มานี่ได้มาฝั่งละ60ได้มาฝั่งละ60ตอนนั้นงัวแดงกำลังสิเป็นราคาเนาะป้าบัดนี้ซื้อมาได้วัง2 เดือน3 เดือนเนี่ยค่ะงัวแดงขึ้นแฮงเออซื้อมาได้2-3 เดือนงัวแดงมาราคาขึ้นแฮงอะค่ะเพิ่นก็มาให้อยู่คอกเลยมีแต่แม่ใหญ่ๆเด้พี่น้อง ตัวนี้สูงก็ฝั่งนั้นเด้เนาะป้าแม่นี่
แล้วเพิ่นอันว่าเพิ่นให้80 ว่าตัวใดก็ได้เป็นว่าเรียก
ตอนเพิ่นมาให้แม่นค่ะ มันตัวใหญ่แฮงป้า ตัวใหญ่แฮง ตัวนี้บ่แม่นสิสูงร้อยเท่าใดนี่
นาโบ
เออบ่แม่นสิเกือบ60พุ่นติค่ะ เพราะว่าโบสูง165แหมเนี่ยค่ะ พี่น้องคือตัวเนี่ย ตัวเนี่ยบ่หลุด160เด้อค่ะ
ปล่อยก็อยู่ดีเลย
ความสูงบ่
เสียง
ค่ะลูกจ้า เอาไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฝั่งนี้นี่บ่หลุด160เด้อค่ะ เพราะว่าโตเขาใหญ่แฮง
ไกลไปกับ
เนี่ยค่ะ แข้งขาเขาใหญ่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ แข้งขาใหญ่แฮงเนาะค่ะ เออ ป้าว่าบ่ทันได้กล้าฮ้องดอกปะนะว่า <laughs> พามาเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้งัวก็เป็นราคาแฮงค่ะ อันนี้ตัวใหญ่งัวลูกคอกมีแต่ผู้มันฮู้มันเชื่องบ่นะค่ะงัวเชื่องเลี้ยงง่าย
ก็ว่ายากเนาะ
ค่ะแม่นพูดอะค่ะ ตัวใหญ่แฮงนะคะ มีสี่ตัว ยานมวางยานมงัวน้อยถ้าบ่ยานมค่ะพี่น้อง คืองัวถ้าบ่ยานมง่ายเนาะก็คือแม่มันสิบ่ขึ้นง่ายบ่เป็นสัตว์ง่ายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยานมเขาเลี้ยงจักหน่อยพอใหญ่เนาะป้าเนาะเพราะจ้ะพอยานม ยานมกับมาเบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยค่ะไปถ้าไปคุ้มฝูงดีๆหางใหญ่ดีๆอะค่ะ ตัวเนี้ยนี่แหละโบมักตัวนี้แหละค่ะนี่ มักผูน้อยตัวนี้แหละนี่ เป็นตาไปไว้คุ้มฝูงดีนะคะเบิ่งพุ่นนะคะ สีแดงอยู่นะคะสองตัว ตัวนี้ลูกอีหยังเนี่ยป้า ตัวนี้ลูกของอีหยังหูบ่มีใบมีหลอดบ่
บ่ทับโตเขานะ
อ๋อทับป้าดขนาดทับโตได้เนี่ยค่ะ เบิ่งฝั่งนี้งัวทับโตปะนะค่ะ ขนาดทับโตยังออกบามันชัดเจนเลยค่ะ ทั้งหน้าทั้งคอเนี่ยค่ะ ออกบามันชัดเจนเลย อันนี้เด้ป้า
ทับยังเจ๊ยัง
ซีวายติซีวายเลยเคเอฟป้าเพิ่นจำบ่ได้ค่ะ
ที่ไหนบ้าน
เออ มานี่ขึ้นไปป้า ขึ้นไปบ่ทันได้ขึ้นเด้เนาะ
ว่าแต่มันเป็นแบบตัวนั้นเป็นประจำเดือนแล้วล่ะ
อ๋อ ตัวนั้นเป็นหมาดเป็นหยังขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ ตัวนี้เริ่มเป็นหมาดเป็นหยังแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังเนาะค่ะ ตัวนี้เพิ่งได้เพิ่งนี้ตัวนี้ฝั่งนี้ได้3 เดือนนี่ฝั่งนี้หมอฝั่งนี้สองฝั่งนี้
มันเป็นประจำ
สี่
เดือนแล้ว
เนี่ยค่ะฝั่งนี้4 เดือนเนี่ยค่ะ นี่ออกบามันชัดเจนแล้ว
ประจำเดือนแล้ว
นะคะฝั่งนี้2 เดือนแข้งขาใหญ่ค่ะ
ไอเดียพี่เข้าบ้านแล้วนะ
ผู้ใดอยากเบิ่งกับมาเบิ่งได้เนาะค่ะ อยู่บ้านจอก อยู่บ้านจอกเนาะ
เจ็บเหรอ
จังหวัดบุรีรัมย์มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ฮ้องป้าบ่ทันได้ฮ้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากเลี้ยงอีกก่อนจักหน่อย
ไอเดียจะฉีกออกไหมดูหน่อย
คุณนี่ยังอีกเนาะผม
ค่ะ
เสียง
งัวมันเชื่องเนาะป้างัวมันเชื่องบัดนี้งัวเฮางัวอยู่คอกมันบ่มีประวัติ เวลาซื้อมันก็เป็นตาซื้อกว่ากันเนาะป้าเนาะดีกว่าไปหาซื้อทางอื่น
แต่ว่าส่งหลวงเพลงก็ซื้อมาแล้วว่า
จ้ะ แม่น
บ่ติดดอกมันเป็นนะ
ซื้อได้ถูก บ่ว่าซื้อได้ถูก
แล้วบ่ถือบ่ถือดอกพร้อม
แม่นค่ะอันนี้ก็ถือว่าซื้อได้ราคานี่
ลูกมันก็เสี่ยงพร้อม
ถูกเลยล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้งัวแดงมันเป็นราคาแฮงเนาะจ้าลูกจ้ะ เดี๋ยวมันตกลูกเดี๋ยวมันตกเนาะค่ะ ตอนซื้อมานี่60ถือว่าซื้อในราคาถ้าสมมุติว่าเปรียบเทียบกับตอนนี้ก็ถือว่าซื้อได้ถูกเนาะป้าเนาะมันโตใหญ่แฮงช่วงนี้งัวแดงมันเป็นราคาพี่น้อง
มีแต่คนมาเบิ่งหัวเนี่ย
แม่นค่ะ เพราะว่ามันโตใหญ่แฮงเนาะค่ะมีแต่คนมาเบิ่งของเพิ่น
เพิ่นว่ามันเตะตาดิ
แม่นค่ะ
น้องของนั่นเตะตาเพิ่นก็ว่าอยู่
เนี่ยค่ะ คุณน่ะค่ะเบิ่งผู้น้อย
เราไปเลี้ยงกับเพิ่นก็หนังเขาอีหลีเด้อ
แม่น
งาม
แม่นค่ะ มันเลี้ยงใหญ่อีกจักหน่อย มันเลี้ยงใหญ่อีกจักหน่อยผู้มันก็สิได้ 4-5 หมื่นอยู่หว่าง6-7 เดือนเพราะว่ามันหางใหญ่แฮงเนี่ยค่ะ พี่น้อง พู้นน่ะ หางใหญ่เด้ค่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้มันออกลูกกระทบบรามันแล้วเนี่ยค่ะผู้น้อยตัวเนี้ยฟังเนี่ย เป็นตาไปคุ้มฝูงดีๆค่ะ เบิ่งเนื้อหนังมังสาเขาดีขนาดทับโตได้เนี่ยพี่น้อง ตัวนี้ทับโตได้เนี่ยค่ะ พู้นน่ะค่ะ อันนี้แม่มัน แม่มัน
ไง เป็นมาใช้ไง
ลูกสอง แม่ลูกสอง แต่ว่าเขายาวแน่มันเป็นงัวเขาดอกนะคะ เออ แต่ว่าให้ลูกงามมีเท่านี้ค่ะ ให้ลูกงาม เขาไปซื้อมาตั้งใส่ป่าตัวนี้
น้องปู
อ๋อไปซื้อ อันนี้ก็ซื้องัวลูกคอกเพิ่นมาแม่นบ่ บ้านน้องโกซื้องัวลูกคอกเพิ่นมาค่ะ ซื้องัวลูกคอกข้อดีมันก็คือเฮาบ่ถูกต้มถูกตั๋วถูกต้มถูกตั๋วในที่นี้ก็คือหนึ่งหางดอกสวงสุด ขาทกขาถอนมดลูกออกตั้งเสียค่ะ อันนี้คือข้อดีของการซื้องัวลูกคอกเนาะค่ะ มันสิบ่มีปัญหาเนาะป้าเนาะเออ มันสิบ่มีปัญหาพวกนี้นะคะจังที่ไรมาล่ะค่ะ หางดอกขาทกสวงสุดมดลูกออกมันสิบ่มีปัญหาพวกนี้ค่ะ ก็คือเฮาซื้องัวลูกคอกเฮาฮู้ประวัติงัวเนาะค่ะ ฮู้จักประวัติงัวฮู้จักคนจั่งซี้ค่ะ มันสิบ่มีปัญหา
ต้องเข้ามาก่อน
เนี่ยค่ะ พี่น้อง ผู้น้อย อันนี้กำลังกินนมพุ่นน่ะค่ะ เบิ่ง
ให้ยังพี่ไม่ล่าง
2 เดือนแล้วลงตัวแล้วทุกคน
แม่นค่ะพุ่นน่ะค่ะ
ตัวนั้นเด็ก ทางไงเขา
เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้หางใหญ่แฮงพุ่นน่ะค่ะ เบิ่งแข้งขา เบิ่งแข้งขาผู้น้อยตัวนี้ ตัวนี้ชื่อหยังป้า
เราชนะ
พุ่นน่ะค่ะ เบิ่งแข้งขาเขาแข้งขาเขาบ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะ
เราชนะ
ลักษณะ
ตัวเนี้ยแม่น
ลักษณะ
ตัวนี้ชื่อเล้าสนาบะนะค่ะ เกิดในช่วงในโครงการแม่นบ่ป้าเออ ตัวนี้เกิดในช่วงในโครงการมานะพี่น้องเบิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยค่ะพุ่นน่ะ เบิ่งแข้งขาเขาค่ะ
เรา
ลูกหลานก็จักแม่นหลายพุ่นน่ะค่ะ
เก็บมันเก็บเลยหน้าหนู
เออแม่นค่ะพุ่นน่ะ จ้าพุ่นน่ะค่ะ ตัวใหญ่นะคะ
เสียง
ป้าที่เว้าถึงนี่ก็เป็นพี่สาวแท้ๆของพอนะคะ เป็นพี่สาวแท้ๆของพอเลย เนี่ยค่ะ
โอ้ยมันจะ
เสียง
มีสี่ตัวผู้น้อยสองตัว
ทองแดง
จ้า แม่น ค่ะ ออกลูกก็บ่ยากดึงออกเองแม่นบ่ป้าตอนดึง
ตัวนั้นออกเองเลยล่ะป้าว่าถ้ามันออกเลย
บ่เห็นซ้ำแม่นบ่ค่ะ
อันนี้ดึงแล้วมันออก
อ๋อ แต่ค่ะตัวลูกกระทบบามันนี่ออกเองบ่นะค่ะฮอดก็บ่เห็น แต่ว่าฟังฮินดูนี่เห็นอยู่แม่นบ่ป้าตอนออกอะ
ตัวนี้แหละว่าหินมันออกก้อนตัวนั้นนี่ตัวนั้นนี่เอาซอย
อ๋อ อืม
ตัวนั้นมันนั่นก็เลยดึงซอยมัน
ตัวนี้
ว่าอย่าง
คือบ่เห็นเลยแม่นบ่ค่ะตัวใหญ่นี่
เขาออกไปเดี๋ยวหลับแรกอยู่เขาเดียว
อ๋อ ตัวไอ้ฮินดูนี่ตอนออกบ่เห็นเลยปะนะค่ะออกง่ายแต่ว่า
ตัวนี้ก็
ฟังลูกกระทบบามันฟังนี่นี่เห็นอยู่ปะนะค่ะนี่ค่ะพี่น้อง
มันก็ว่าอยากจะโตแต่มันห่างจะโตมันคูณ
จ้า แม่น ถ้าเลี้ยงอ้วนแป๊บเดียวก็ขึ้นค่ะ ที่จริงป้าแยกถ้าว่ามันอ้วนแน่นี่แยกเลยก็ได้เด้อเฮามีแนวขุนมันอยู่แม่มันสิได้เป็นสัตว์ไว้
หญ้าก็บืดเนาะ
แม่นนั่นล่ะแยกเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าถ้าเฮาเอาไว้โดนนี่
หญ้า ถ้า มันแยกได้ดอกเด้นะมันตัวใหญ่มันแยกได้
มันแยกได้แล้วค่ะมันแยกได้แล้วเพราะว่ามันโตใหญ่แต่ปกติเพิ่นก็อยากให้กินฮอด6-7 เดือนแต่ก็บ่จำเป็นต้องถึง
ป้าคิดว่าเดี๋ยว ป้าอยากเอาหกมาติดใกล้ไปแยกเลยมันแยกไว้นะ
ถ้า6-7 เดือนมันก็สิโดนโพดแม่ คือเนี่ยฮินดูบราซิลหนึ่งเป็น
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งมันจะเป็นประจำเดือน2 เดือนแบบนี้ขึ้นอยู่แล้ววะ
จ้า แม่นถ้าเป็นประจำเดือนเร็วมันก็สิขึ้นไวอยู่ค่ะเพราะว่างัวป่ามันสมบูรณ์ แม่นค่ะงัวสมบูรณ์ก็สิเป็นสัตว์เด็กๆขาระวังโดนตาวัวนะลูกแต่ว่าฮินดูนี่ พวกนี้สิเป็นสัตว์ซ่านิดนึง สิเป็นสัตว์ซ่านิดนึงกรรมพันธุ์เขาเนี่ยค่ะพวกฮินดู จะเป็นสัตว์ซ่าแม่นค่ะ
มันสิทางตามหัวได้ลูก
ระวังเด้อลูกระวังเด้อค่ะเอาหลานมานำค่ะพี่น้องมาถ่ายคลิปพอดีว่ามาหับหลานหน่อยไปเล่นน้ำเนี่ยค่ะมาหับน้องไม้แก้วไปเล่นน้ำไอเดียกับ PIQ
ทางตาวัว
ก็เลยมาแวะถ่ายงัวป่าเนาะค่ะ คุณนะคะตัวนี้สันหลังใหญ่สันหลังสูงค่ะตัวนี้160ได้ค่ะความสูงเขา เนี่ยค่ะลึงกับงามแข้งขากับใหญ่ติดโบสอีกต่างหากเนาะค่ะตัวนี้ ตัวแม่นี่ฮินดูเนี่ยค่ะ เออ นะคะ นี่ฟังนี่ นี่ค่ะ
แรกกับยกหูบางอย่างหู
จ้าแมนได้ลูกผูหมานลูกผูค่ะคอกนี่หมานลูกผูเนาะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องจังใดมื้อนี้กะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคนที่พึ่งเขามาเบิ่งนะคะฝากติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปวิถีชีวิตในชนบทของเฮานะคะโดยเฉพาะ การเลี้ยงงัวก็สิพาไปเบิ่งราคางัวอยู่คอกอยู่หยังต่างๆจังซี่ตลอดละค่ะไปเบิ่งงัวลูกคอกแน่เช็คราคางัวโครงแน่แน่เนาะค่ะเพราะว่าแถวนี้ก็เขาเลี้ยงงัวหลายค่ะปศุสัตว์หลายเฮ็ดงัวหลายเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจเนาะให้กับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอสำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บาย